พาพี่น้องมาเก็บเห็ดเผาะครับผม นี่พี่น้อง นี่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย เพียพี่น้อง นี่ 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 ขาวๆ เลยครับ นี่ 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 ขาวๆ โอ้ เพิ่นจะขึ้นเป็นใยทีเลยครับนี่ เป็นสีขาวๆ เหมือนใยแมงมุมครับ ขึ้นอยู่นำตามขี้ดินครับผม โอ้ย ทางนี้ก็มีพี่น้อง พูน พูน พูนครับ นี่อันหนึ่งครับผม เอา มันพี่น้อง เดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับ ว่าสิเป็นไง นี่ครับเนาะ โอ้ สองไข่เลยครับ อยู่นำกันครับผมนี่ เห็ดเผาะพี่น้อง เห็ดเผาะอ่อนๆ เลยครับนี่ เผาะฝ้ายครับ เพิ่นขึ้นขาวๆ แบบนี้คือเห็ดเผาะฝ้ายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ได้สองไข่ครับ โอ้ย เอามาแล้วพี่น้อง นี่ก็สองกันครับ โอ้ย พี่น้องครับผม เอา มา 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 มาพี่น้อง เห็ดเผาะฝ้ายครับ อ่อนๆ เลยนี่พี่น้องครับผม